ริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในแดนเดี๋ยวอันนี้ชื่อการแสดงอะไร
ต้องขออุบไว้ก่อน
ทรัพยากรสัตว์น้ำ
ในฤดูปลามีไข่
ในฤดูปลามีไข่
วางไข่
วางไข่
และเลี้ยงตัวในวัยอ่อน
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ รับเกียรติมาเป็น เจ็ดสิบเพื่อที่จะให้ยืดหยุ่นตามห่วงเวลาและสถานะประธานในพิธี ประกาศ ใช้มาตรการ
หกสิบเอ็ด เป็นไปตามมาตรา เจ็ดสิบ ของพระราชการทรัพยากรสัตว์น้ำ ในฤดูสัตว์น้ำมีไข่
ก่อให้เกิดในเรื่องของการแข่งขันแล้วก็มีเรื่องของการพัฒนาเครื่องมือทำการประมงมากยิ่งขึ้น
ในการทำการประมงทั้งในเรื่องแรงงานกฎหมายต่างๆกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงออกมาตรการบริหารจัดการทรัพยากรฤดู
พัฒนาด้านอุตสาหกรรมรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศและด้านภูมิศาสตร์
ปูดำนกอินทรี สร้างสิ่ง
ค่ะเรียบร้อยค่ะนะคะ ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับครับในลำดับถัดไปครับ ครับขออนุญาตให้พี่น้อง โอเค แห่งนี้นะครับร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับเพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับครับอย่าให้ มีคนนั่งนะครับในส่วนของเก้าอี้ให้ ในส่วนของการใช้มาตรการนะครับก็คือในส่วนของกองตรวจการ
ศักดิ์สุรัตนมานผู้ควบคุมแถวพร้อมเจ้าหน้าที่กองตรวจการประมง
ตุลาครับ
สัตว์น้ำ ในฤดูปลามีไข่วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนในพื้นที่บางส่วนของจังหวัด
ขอเรียนเชิญครับ